เจอไล
มีใครปล้นหมอป่ะหมอมาร้องก็ปล้นหมอไม่ได้
สายสายกับโนซอฟสายผมโดนไม่หนักมาก
แล้วสายสตักเรียวมีอะไรบ้าง
เฮ้ยมาใส่อยู่ไหนวะ
สตาร์เรียวมีดูไว้สองทีมเลยพี่
ทีมหนึ่งทีมสองเขาเลยอะพี่
ใช้ได้
เรียวเจอดู
เฮ้ยแต่ว่าถ้าผ่านกลุ่มนี้ไปได้ก็ชิลแล้ว
ใช่ครับพี่
แบบจะไม่ค่อยเหนื่อย
เจอเซริวด้วย
ฮะ
ของสตาร์เรียว
เออไม่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่กรุ๊ปซีกรุ๊ปซีหนักสุด
เอ้ยแต่ว่าเดือดอยู่นะหน้ามันอยู่นะ
กรุ๊ปซีอ่ะกรุ๊ปซีอะโคตรเดือด
ไรลักอะไรเงี้ยเหรอ
รออะไรอะเพื่อนกรุ๊ปซีนี่คือแหยงอะ
กรุ๊ปกรุ๊ป A กับ C อะพี่เดือดเดือดเลย
มันหาย
แต่แต่กรุ๊ปผมไม่ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่
เอ้ยแต่เจอแข็งๆก็ดีอยู่ ได้แบบได้ชิลตอนหลังแต่เองไปเจออ่อนตอนนี้ก็เจอแข็งตอนหลัง
ใช่พี่ใช่
เองเห็นน้ำมันไหม
ครับกรุ๊ปกรุ๊ปเขาก็ตัดตัดไอ้นี่ทีมใหญ่ออกไป
ตัดกันเองครับตัดกันเองครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ ตัดกันเองเยอะมาก
น้ำมันหายเว้ย
เริ่มมาไหนอะไลฟ์สดอะเขาไลฟ์อะ
ไม่ถึงแข่งใช่ไหมครับ
น้ำมันหมด
แข่งแข่งยังไม่มั่นใจเลยครับพี่
อ๋อให้จับ
น่าจะใช่ใช่ครับพี่
โอเคไอลิกอาหารหมดยังวะหมดแล้วมั้งอาหารน่าจะหมดแล้ววะหมดยังวะว่าอาหารหมดยัง
หมดแล้วพี่เมื่อกี้เพิ่งเช็คเลย
หมดแล้วอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองให้มันยืนดูดิ
ข้าวในตัวไม่มีไม่เหลือแล้ว
หนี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 
อะไรนะพี่
มันหนีมันหนีไม่มีรถให้มันหนีหรอกมันไม่มีรถให้มันหนีหรอกเด็กเอ้ยเออไม่ต้องชุบแม่งละไม่ต้องชุบแม่งละ
ทุกอย่างที่ผมเลยนะผมเอาคนในแก๊งแบบพูดไม่พูดเล่น
ไม่แต่ว่าหนูคุยกับหนูขอหนึ่งเครื่อง
เออดีแล้ว
เผามันดีเผามันดีไอเด็กเนี่ย
ตำรวจคนไหนที่เขาปากดีนะมึงเอาแยกออก
มันต่อ
แยกแยกแยกไปแล้ว
เจออีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนครับแยกไปข้างนอกอ่ะไม่เคยเขาไปไหนอะพี่
ลูกไอตะวันอ่ะเพื่อนกูอ่ะ
ใช่เหรอลูกพี่ตะวันอ่ะ
ไอตัวน้องเขาทำเขาทำพี่เลือดเลือดขึ้นนาน
คนไหนคนไหน
เอาสรุปมันไม่มันมันไม่เอาไอ้ต้นกล้าไอ้ต้นกล้าไม่เอาสรุปยังไงวะ
มันถือยากอ่ะ
ไม่ได้จ่ายไปเนี่ยไอสัตว์
ฮัลโหลเลกาเลกาเพื่อนอยาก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 กระทืบไอเวจีเหรอเพื่อน
เอาไงอะพี่เหมือนเหมือนมันกำลังเรียกกำลังคนอะ
คนเวชื่อเวจี
เหรอหมดอ่ะ
โอ้เดือดจัดเลยเพื่อน
กูกูหน้าสั่นเลยมันทำกูอะตำรวจอะ
โอ้โห
ยังไงเนี่ยต้นกล้าเอ้ยต้นกล้ามันเอาไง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 มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยต้นกล้าไปไหนแล้วไอ้สัตว์เนี่ย เฮ้ยมันเอาไงมันเอาไง
โอ้โห
เขาบอกอีกยี่สิบนาทีครับ
ไม่ไม่มันไอ้เหี้ยน่ะ
สุดเหรอ
เออ
เขาติดต่อสภา
พี่แจ็คเห็นอะไรไหมพี่แจ็ค
ฮะ
พี่พี่ออข้างหน้าพี่เห็นอะไรไหมซ้ายมือน่ะซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
โอ้โหสมเพศแม่งชิบหายไอ้เหี้ยชีวิตอะไรนะมึงบอกพี่ว่าอะไรนะบอกพี่ว่าอะไรนะต้นกล้าอะไรนะ
เขารอติดต่อสภากับอ่าน่าจะรอพี่พี่บังอยู่ครับพี่บังรามอะมาปล่อยกู้พี่ยูพี่ยูเป็ดตามละ
อ่ะยุบเอาสรุปเป็นกูนะ
เขาจะถามดอกเบี้ยใช่เขาเขาเขาจะถามดอกเบี้ยฝั่งยูเอฟก่อนนะว่าเท่าไหร่
เออดอกร้อยละยี่อ่ะดูทรงละ
ถ้าถ้าดอกเบี้ยแพงเขาน่าจะไปกู้สภาพี่คิดว่าพอติดต่อสภาไปแล้ว
พี่เซียนปิดอ่ะดิเฮ้ยถ้าทีซีคืนเงินมาไนสัตว์กูพอจริงๆนะรอบเนี้ย
ฮัลโหลเลวินนายนายได้ไปปล้นของหมอมาว่าหมอเขาจะแจ้งนะเพื่อน
ไม่ได้ปล้นปล้นของตำรวจ
เออหมอเขาบอกว่า
ต้องไป
คุยกับหมอแล้วไงแต่คือ
เอ้ยไอพีโทรหาโทรหาทีซีคนหนึงนี่มันอยู่ปะ
นี่ไง
ได้ครับ
มึงไปคุยกับเขาดิ
โทรหาทีซีดิ
หลังเราจบนี่นะต้องไปเจรจาทีซีเรื่องค่าปรับ
ฮัลโหลครับมาคุยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับพี่พี่มาสนามบาสเหรอครับพี่สนามบาส
บาสไปทางไหนอ่ะ
สนามบาสอยู่ตรงร้านค้าผับที่เปิดเคอร์ฟิวอะพี่ที่เปิดเคอร์ฟิวอยู่เลย
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเอ้ารถเราหลุดนี่ไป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 
บอกกันเลย
กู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 รู้แล้วรถใครแม่คันนี้กูรู้
พี่แจ็คครับพี่พี่แจ็คโทรคุยกับพี่ตูนแล้วใช่ไหมครับ
เออ
โอเคครับ
ดิวรับเหรอดิวรับดิวรับทีซีไม่ไม่คืนหรอกมั้งอ่ะการซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับเพิ่งซ้อม
ว่าจะว่าจะนี่
มึงซ้อมวันละชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับพี่มันซ้อมสิบห้าสิบห้าพี่
อ๋อ
อีกอีกทีนึงเขามีซ้อมธงต่อเข้าเข้าเมื่อกี้เกือบแคสตกลงเราอุ้มมันเรายังไงกับหกศูนย์นะพี่
มันยอมแล้วจ่ายเงินห้าสิบล้าน
พอดี
ใช่
มีใครเอาเก็ตบอร์ดไหมได้เก็ตบอร์ดไปเยอะเลย
มาเลย
เลขอะไรพี่
สี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าไอ้ถ่ายเล่นหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเอาตำรวจพารถคนหนึ่งดิชุบตำรวจพารถคนหนึ่งดิผู้หญิงอะให้ผู้หญิงพาแหละเฮ้ยไม่เอาผู้ชายเลยเหรอผบคนไหนวะผบให้ผบพารถหน่อยดิผบคนไหนผบคนไหนผบเด้งหน่อยผบ
บ
เอาหมอปล้นไม่ได้นะ
โอ้โหเด้งกันหมดเลย
โอเคแล้วแล้วนี่นี่นี่ไม่ใช่ไม่นี่
ใส่สูตรใส่สูตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงคนนี้ไม่ใช่คนนี้เหรอ
นี่นี่นี่ผบอันนั้นผบจำเป็น
อ๋อยามยามวิกฤตเจอพี่
นี่นี่ใช่ป่ะนี่ผบพารถหน่อยครับผบพารถหน่อย
ไปพี่เอ็ดดี้ไปก่อนเดี๋ยวไม่มีอะไรให้อีทเลย เออน้องพี่อิ่มอยู่แล้วน้อง ที่เป็นต้นหมดทุกคนนะครับอยู่ตรงเนี้ย
พารถหน่อยครับพารถหน่อยครับพารถหน่อยครับมันมันเยอะเกินขอบคุณครับ ให้ช่วยให้ให้ชุบอีกสักคนสองคนไหม
ได้สักคนหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคคนหนึ่งเอ้ยไปไปเอามาคนหนึ่งเอาสูตรมาชุดสูตรมาชุดสูตรเอาชุดสูตรมา
เฮ้ยเอาเอาตำรวจชุดสูตรมาให้หน่อยดิ
ชุดสูตรไหนตำรวจชุดสูตรอยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ย
นี่นี่นี่
ชุบ ชุบเลย แล้วก็ช่วยพารถหน่อย สวัสดีครับอ้าวไหน ทางนี้ครับพี่ทางนี้ทางนี้ครับพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ สวัสดีครับพี่
กูว่าหาอยู่มองไม่เห็นว่า
เยี่ยมนะ
ฮกซุนอยากคุยข้างในครับพี่เขาเหมือนจะกู้เงิน
แกชุบเลย
เขาขอจบแล้วเขามาขอจบครับพี่เขามาขอจบ คือเขาขอจบผมนะครับวันนี้
ถ้าขอจบมาจบตรงนี้ได้เหรอวันนี้สภาไม่เปิดนะเว้ย
ไม่เขาขอจบไอ้ขอจบปกติไปแล้วเขาเขาไม่มีเงินจ่ายครับเขาเลยอยากกู้
จริงปะเนี่ย
ไม่ลองคุยกับเขาข้างในก็ได้ครับพี่
พี่ลองเอาไปคุยได้
ไป ไม่ต้องแทงเขานะไม่ต้องแทงทีซีนะปล่อยเขาไปพอเอ้ย จุดสูๆครับโหลผบพารถอยู่ครับช่วยช่วยผบพารถหน่อยครับผบใช่ครับผบเรียกพารถครับใช่ผบเรียกพารถครับ
พารถนะครับพารถนะครับพารถนะครับเด็กเดิน
อ๋อ เขาจะคุยส่วนตัว
อ๋ออยากคุยส่วนตัว
เอ้ยแต่ว่ามึงไม่มีส่วนตัวเลยน้องคุยในนี้เท่านั้นถ้ามึงออกไปมึงไม่จบนะ
คุยในนี้นะ
อยู่เนี้ยแหละไปมุมสักมุมหนึ่งไปหามุมไปมุมเดิมก็ได้เราออกมาก็ได้
ผมแบ่งคนในแก๊งไปคนละสองจานแล้วพี่ผมเหลือแค่สี่จาน
กูขอจานหนึ่งได้ไหม
เนี่ยไอ้บ๊อบ เพื่อนมึงอะ
เซ็นเซ็นเซ็นซ้อมเซ็นซ้อม
เพื่อนมึงเนี่ยไอ้บ๊อบเพื่อนรักมึงเนี่ย
ไปซ้อมไปซ้อม ไปซ้อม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 ไป
เพื่อนรักมึงเนี่ย
พี่พี่แจ็คผมไปซ้อมก่อนนะครับพี่
เจอกันเจอกันเจอกัน
ผมไปซ้อมนะครับผมครับ อาริกาโต ตุนตุนไปดิตุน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 เขาตามแล้วตุน ตุน
พอเหอะลิกเลิกพยายามเหอะมันไม่มีอะไรจะสู้แล้วเว้ยเงินมันก็หมดบัญชีแล้วเนี่ย ของตีปืนก็หมดแล้ว
จักรยานกูเหรอ
นี่
อ๋อ
เซน
ไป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 ตุนไป
ไปไปได้
กูลาปัดมา
พี่แจ็คผมไปนะ
ได้ปะ
เจอกันเจอกัน
กูจะปัดไปซ้อมเนี่ย
ไปดิ
เอ้ยมีสเก็ตบอร์ดป่ะตุนมึงเก็บไปยัง
มีมีมี
เอ้ยมึงคืนศพไปเลยนะตำรวจเราไม่ได้ห่อเลย
ขึ้นศพไปเลยได้
เออคืนไปเลย
เดี๋ยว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 ให้หมอมาเอาทีเดียวเดี๋ยวให้หมอมา
จะไปเรียกหมอมาเรียกหมอมาเรียกหมอ
ครบทุกศพผมเช็คทุกศพอยู่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องฟังเข้ามาออกมาออกมาไม่ต้องฟังออกมาไม่ต้องฟังออกมาให้มันคุยกัน
กลับบ้าน ใครซุปอะไรของมึงเดี๋ยวกูเตะ